เรียกได้ว่าวงการตลกนะคะ ช่วงนี้กำลังร้อนระอุในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นร้อนอีกไม่พักค่ะเมื่อทางด้านชายหนุ่มรายหนึ่งนะคะดันได้ออกมาโพสต์แจ้งความเอาผิดกับตลกชื่อดัง ที่กำลังมีข่าวฉ้อโกง งานนี้บอกเลยนะคะว่าทางด้านตลกสาวชื่อดังอย่างคุณตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดเนี่ยนั้นก็ไม่ทนอยู่เฉย โพสต์สะดุ้งค่ะหลังข่าวฉาวตลกดังฉ้อโกง จากกรณีที่ชายหนุ่มรายหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองค่ะขณะอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ โดยคนนั้นค่ะก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่า วันนี้ผมเดินทางมาแจ้งความเอาผิดกับตลกที่กำลังมีข่าวฉ้อโกง โดยตลกรายนี้ได้รับเงินค่าเครื่องเสียงจากร้านอาหารที่ผมไปติดตั้งมาแล้ว แต่ไม่ยอมมาชำระให้กับทางร้านเราตั้งแต่เดือน 6 ปีที่แล้ว เป็นจำนวนเงิน 65,000 บาท จนมาถึงวันนี้ชำระมาแค่ 4,000 บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ตลกรายนี้ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบนัดวันชำระยอดที่เหลือกับทางร้านเราเลย ทวงถามไปเนี่ยก็ไม่ตอบให้คำตอบใดๆทั้งสิ้น รายละเอียดทั้งหมดผมจะเอามาลงให้ทราบอีกครั้งครับและหลังจากนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาทวีความดราม่าค่ะ เมื่อตลกตัวแม่อย่างสาวตั๊ก ศิริพรนะคะ นั้นก็ได้แคปโพสต์ดังกล่าวที่กำลังเป็นประเด็นค่ะ มาพร้อมกับระบุข้อความมาไว้ว่า รู้จักกับน้องบาสเจ้าของ PS Stereo บ้านหม้อมาหลายปี พี่ตั๊กบอกเลยบ้านนี้เป็นคนใจดีกันทั้งบ้าน ถ้าใครมาทำน้องบาสโกรธได้นี่นะมึงต้องพิจารณาตัวเองได้แล้ว น้องบาสทำบุญใจบุญช่วยคนมาเยอะมาก พี่ขอให้บุญกุศลความเป็นคนดีของน้องบาสจงคุ้มครอง อย่าให้คนพาลหรืออันตรายใด ๆ มาก้ำกลายน้องบาสและครอบครัวได้อีกเลย คนเราทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นย่อมคืนสนองจ้ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์คุณตั๊กอย่างมากมายเลยค่ะว่า จริงครับแม่ตั๊กคนคนนี้โกงคนอื่นมาแล้วนักต่อนัก และจะทำงานอาสาเป็นกู้ภัยเพื่ออะไรในเมื่อภายในจิตใจเป็นคนขี้โกงคนอื่น เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ และงานนี้นะคะ เรื่องราวดังกล่าวของชายหนุ่มรายนี้ค่ะ ที่ออกมาแจ้งความเอาผิดกับตลกดังเนี่ย เรื่องราวจะจบลงอย่างไรต้องคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ